ไร่อยู่สวนนี่เฝ้าบ้านเฝ้าเฮียนอยู่นี่น่ะมีประโยชน์อีหยังแน่เอาเว้ามาด้วย
อันนี้บักใบใบมะกรูดสายพันธุ์มาจาก ภาคกลางมาจากอยุธยามาปลูกหลายปีแล้วนี่
โอ้
เราต้องตัดแต่งนะตัดแต่งกิ่งให้มันตลอดดูสวยงามไม่มี
โอ้ ยสูเบิ่งด้วยบ่เนี่ย
ไม่มีกิ่งก้านที่ออกมามีแต่ ใบก็คือใบสุดก้านดูดูสวยงามไหมแต่งกิ่งไว้ตลอดนะนี่
ไปหยังอีกจะมาโดนกูมึง
แต่ อันนี้ต้นบักพร้าวไฟบวกกล้วยครับเนี่ย ต้นมะพร้าวเอาลูกเป็นกล้วยได้เห็นไหมนี่
มึงเคยเห็นนะ
นี่
ก็มันกล้วยก็ได้
บ้าเอาลูกต้นมะต้นมะพร้าวออกลูกเป็นกล้วยไม่มีที่ไหนครับมีที่นี่ที่เดียว
โอ้ ยกูมาเงินแห้งเจต้นมะพร้าวออกลูกเป็นกล้วย
นี่แหละเราดูเราดูผลงานที่เราทำไว้เราก็พยายามสังเกตพื้นที่เราสอดส่องว่าอะไรที่มันออกมาแปลกๆนี่ครับมีที่นี่ที่เดียวครับต้นมะพร้าวออกลูกเป็นต้นลูกกล้วยครับนี่สิ่งพิเศษที่หนึ่งนะครับนะ พัฒนาการใหม่นะครับมีมีมีทั้งพืช
นะ
พืช ใช้ใบ พืชกินผลเราทำไม่หมดนะครับนี่ต้นมะเขือนะครับต้นมะเขือนี่พวกกินใบ
อาปากหัวมึงเลย
มะเขือ มะเขือนะครับนี่หูมันเทศนะครับ
เนอะมีหอดมันมา
อ่า นี่หดมันเทศนะครับ
เนอะ
แล้วอย่างที่อยากนำเสนอนี่นำเสนออีกนี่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 เราปลูกโออิชิใส่ตรงนี้ไว้นะครับนี่นี่นี่
ไปใช้อีกวะเนี่ย โอ้มีหอดโออีซีชัว
นี่โออิชิมีทุกอันครับแต่นำเสนอโออิชิ
มีโออีซี
อ่า
โออีซีเห็นว่าโออีซี
นี่ ทุกอันทุกอันโออิชิ เราจะเอาพืชผสมผสานให้เป็น อ่า safe zone แล้วก็ ทำถ่ายคอนเทนต์นะครับช่วงนี้มันดังขึ้น ทุกทุกวันนี้เราเราเราปลูกไปแล้วเราก็สังเกตดูว่าผลผลผลิตที่เราปลูกไป
ไอ้เอกวะเนี่ย
สิ่งที่ขาดไม่ได้ที่อยากนำเสนอมากที่สุดเลยคือต้นมะเฟืองต้นนี้ครับ
คือหยัง ต้นบักเฟียง
เป็นดอกเป็นผลทั้งปีสุกแล้วออกลูกใหม่ สุกแล้วออกลูกใหม่ทั้งปีครับเป็นมะเฟืองที่เป็น มะเฟืองทุกฤดูกาลเขาเรียกว่าสามฤดูอันนี้สี่สี่ฤดูนะครับ
ยังอีกวันนี้เช้าว่ากูโอ๊ยกูเมื่อยน้ำบักอันนี้ฮะ
มะม่วงเหมือนกันครับนำเสนอต้นนี้มะม่วง ฟ้าลั่นนะครับ วันนี้ปีนี้เราได้ผลเต็มเม็ดเต็มหน่วยมองดูบนต้นนะครับ อ่า
อันนี้ต้นบักม่วง
เออนี่ต้นมะม่วง
บักม่วงยังเนี่ย
ฟ้าลั่นครับ
ฟ้าลั่น
ครับผม ฟ้าลั่นบวกเขียวเสวยบวก
อันนี้นี่นี่นี่บักต้องเจ้าสิห่อปะ
อ๋ออันนี้ รุ่นนี้นะเป็นกระท้อนที่เรานำนำผลมาจาก ประเทศ รัฐทวีสุเศษครับมาเปิดเนี่ย
โอ้ยกูซื้อที่ตลาดนัดบักข้างยวกมึงไง
ดูผลครับดูผลนะครับเราดูแลเราอยู่สวนเราจะผลิตกระท้อนสายพันธุ์ใหม่นะครับลูกเท่ากระมัง
ประเทศไหนก็ปอ
ประเทศสวสแวนอย่าง
สวสวสแวนทั้งแม่ทั้งไหนบุ
คือเราส่งขายสินค้า กระท้อนรุ่นนี้เราส่งไปขายรัฐทวี
ห่อปะนี่สิห่อปะนี่
บ่ต้องห่อ
ห่อ
เพราะว่าฉีดแล้ว
สียัง
ฉีดน้ำส้มควันไฟโดยสารสกัดจากธรรมชาตินะครับ
เออ เออ
ไม่ให้แมลง มันทองเนี่ยมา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 เข้าไปในฝังตัวอ่อนแล้วผลจะไม่ได้กินครับ
แม่นบ้าวะเนี่ย
เรื่องนี้เรื่องจริงครับนี่
เอามาเบิ่งเด้อกูย่านได้
ดูนี่ผลสวยงามมากเลยคนปีนี้เราจะได้ส่งไปต่างประเทศเลยไปรัฐทวีสุเศษครับเนี่ย
ย่องกันอยู่ โอ้
มีลูกค้าจองแล้วกิโล
ยบักขาแดกดากเล
นำเสนอ
ย
พืช อ่าอินทรีย์นะครับ เราปลูก ไม่มีสารเคมีนะครับ
โอ้กูมาเมื่อยน้ำมันเนี่ยพูดแล้วแม่นยังกูละต้นบักยังกูน่ะ
สาม แล้วนี่ก็ขนุนอีกทีครับมีขนุนจำปาพิจิตรครับนำเสนอครับนี่
น่ะได้หน่วยน่ะเอาไปแลกเราไปแล้ว
จำปา ก็มันบางส่วนมันมัน มันอดมันอดมันไม่มี
เนี่ย หน่วยมากที่ไปหันไปใส่เบิดบักมี่เนี่ย
พอดี ขนุน ไม่มีข้าวกินก็เลยต้องทำทำทำตัวเองไปซื้อข้าวซื้ออาหารมามามาไว้เลี้ยงตัวเองลูกเต้ามันก็เลยเหลือน้อยนะพ่อแม่มันก็ไปก่อนแล้ว
โอ้ ตาฟาดตาฟาดปอดมึงไงเอาบักมี่ไปแลกข้าว
อ่า
บ่มีข้าวกิน
ก็
โอ้
ลูกๆก็ต้องเป็นเป็นรุ่นต่อไปที่จะไปเอาไปแลกข้าวเหมือนกันครับเนี่ยครับ
โอ้ คืออยู่แม่มันกันดานทุกอย่างคักแท้ชัว
เออ
น้าเก่งเขาไปเอาอยู่เมืองนะ
สวนลำไยเรามีนำเสนอสวนลำไยครับตอนนี้
ไปแล้วปะเนี่ย
มีอีกสวนมีสวนลำไยมี
โอ
สวนหน่อ้ไม้ฝรั่งนะครับที่เรากำลังจะผลิตเป็น
ส่วน ส่วนเออหมอกะเฮ็ดดีอยู่
ป่า ไร่ไร่ไร่ก็ไร่ออร์แกนิกที่
ย่า
เป็นอินทรีย์นะครับพืชอินทรีย์นะครับ
อืม
เราจะไม่ใช้เคมีเข้ามาปะปนเพื่อจะเป็น เป็นโรคเป็นภัยต่อ ผู้ที่สั่งซื้อผลิตภัณฑ์ของเราไปนะครับ
สิส่งไปขายไสวะเนี่ย
รัฐสวิตเซอร์ครับ
รัฐสวิตเสียดอยู่ไสตัวรัฐนี่อยู่ไส
เยอรมนี
เดี๋ยวนะขายไส
เรามีการ
เอาแม่ไป
กับรัฐสวิตเซอร์
สิส่งไปพุ่นน่ะ
ครับผมเพราะว่าเขาเรามีออเดอร์เสร็จเขาเห็นผลิตภัณฑ์
โอ้ ย โอ้กูจะเป็นลมมันนี่ซัว
อินทรีย์เขา ต่างประเทศก็เลยทำมาทำครับเนี่ยสินค้าเราจะจะ
โอ้
go inter นะครับ
โอ้
ประเทศที่ จะสั่งซื้อคือรัฐสวิตเซอร์นะครับเยอรมนีนะครับ
โอ้ยบักข้ายั่วใจมึงไงหากินตับกินไตกินไส้กินพวกมันมึงก็เป็นบ้าครับเนาะ
เดี๋ยว เขา เออ
โอ้ย
เขาส่งเอกสารทำเดี๋ยวพรุ่งนี้เทมเมอร์ก็ตกลงทางธุรกิจปราศจากภาษี
โอ้ ย
ไม่ต้องเสียภาษีให้
โอ้ยมึงเบิ่งนี่ป่ามึงว่ามันเป็นยังไงมึงว่า
เออ อันนี้เป็นเรื่องจริงนะเพราะว่าเราเขาเห็นสินค้าเราเขาเห็นเขาเห็นสินค้าเราผลิต
โอ้ยยังมาเศร้าอีกโอ้ โอ้บักข้ากินตับกินไตกิน
ไปไปไป
เขาผลิต
ไส้มาไป
ไปไปพ่ออยู่คน
ด้วย
ไปนะ
เดียวเลย
ด้วยอินทรีย์ครับ
ว่าคุณจะเป็นบ้าแล้ว
พืชอินทรีย์ครับเขาเป็นทางเลือกของต่างประเทศที่เขาชอบมากครับฟังตะกอนค่อยไปฟังตะกอน
หากินยอดใจไป หาลำมึง ไปไป ไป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 
เดี๋ยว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 